เราใช้
ครับ อันนี้เป็นของก็คือนะฮะ คุณพ่อซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยนะครับ ก็คืออยากจะให้ชมนะฮะ ชมผลิตภัณฑ์ในส่วนของเป็นหิน เป็น
วัตถุ
วัตถุ เป็นวัตถุ เป็นวัตถุโบราณอันนี้นะครับผม โอ้โห ดูสิครับนี่ เนี่ยฮะ นะฮะ
ของมนุษย์หิน
เป็นของมนุษย์หิน
มนุษย์หินโบราณ
นะครับ ให้คุณพ่อคุยในเรื่องนี้ คุยว่าเป็นยังไงฮะ ก็คือเป็นสมัยยุคไหนที่ได้มา
มันประมาณสัก 3,000 ล้านปี
3,000 ล้านปีเหรอครับ
เนี่ย
โอ้
3,000 ถึง 5,000 ล้านปี
3,000 ถึง 5,000 ล้านปี
อันนี้ในเอกสาร
เป็นหิน เป็นขวานหินขัด โอ้โห โอ้ ตุงนะครับ ผมเคยเจอครับที่บ้านผมเคยมีอยู่อันนึงครับผม แล้วผมก็ว่านะครับ ผมเขวี้ยงขึ้นไปนะฮะ เป็นขวานฟ้า เขาเรียกว่าขวานฟ้านะฮะ
นี่ขวานฟ้าก็มี
เออ ขวานฟ้า เออ นั่นแหละ
ขวานฟ้าเป็นยุคสำริด
ครับผม โอ้
นี่นะ
ครับผม
อันนี้ยุคหิน
ครับ
ยุคก่อน
นี่นะครับเนาะ จะบอกให้รู้ว่าในส่วนหนึ่งของนะฮะ อาจารย์เนี่ยเขามีในเรื่องของศิลปะ แล้วก็มีคงวัฒนธรรมศิลป์ทั้งหมดก็คือนะครับ อันเนี้ยก็คือพี่โอมนะครับ ได้รีวิวเอาไว้ว่านะครับ ใครอยากมาชมนะฮะ แต่ว่าห้ามมาซื้อมาขายคงไม่อะครับ อาจารย์คงไม่ซื้อขายเด็ดขาด แต่ให้มาชมได้นะครับ มาติดต่อได้เลยก็คือบ้านตึ๊ดเนี่ยนะครับ มาที่บ้านตึ๊ดนี่อำเภอเชียงกลางนะครับนะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ